สวีดัสสวัสดีครับ ผมบอย ฮอยพิณครับมื้อนี้บรรยากาศเริ่มได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทุเรียนหมอนทองครับ ตอนนี้กำลังสุกเหลืองเลยครับผมเพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้ ทุเรียนมันจะเริ่มสุกแล้วครับเนาะเราสิพาไปเบิ่งกันแบบ ปิดอยู่ต้นเลยครับพี่น้องไปดูกัน โอ้ย เดี๋ยวสิเช็คนะ นั่นเลย ฮอดแล้วครับฮอดแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง เสร็จละ โอ้นี่เลยครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับ สงสัยใกล้สุกแล้ว โอ้คอแม่นเลยนะโอ้มีหน่วยเดียวครับต้นนี้ น่าจะเริ่มสุกแล้ว โอ้ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งกัน
สิบ่พ่อพ่นเขานี่เหรอ
เอาพอพ้นนี่ก็ปิดประตู มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
เอาแล้วพ่อมีพัดลมอยู่บ่
มาครับเอามาเบิ่งเนื้อข้างในน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้โห ภูใหญ่มาก เว้ยมาเอาอย่างมาไม่ได้มาลักทุเรียนไปเลย
หน่วยนี้แฮงไง ชอบมันอยากกิน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหทองทองครับ
ของลูกนี่แฮงไง
ทองครับทองทอง ทองครับทองพอแล้วคุณนะครับ
ปาด
อาร์ต นี่ นี่แหละหวานบ่สู
หวาน